บทที่ ห้าสิบเจ็ด จากไป เด็กหญิงวัยห้าขวบถูกพาขึ้นรถแล้วตรงไปที่สนามบิน นับแสนถามมารดาว่าจะพาไปที่ใด เพราะว่าคำตอบที่ได้นั้นมีแต่รอยยิ้มเศร้า จนกระทั่งนับแสนหลับบนเครื่อง ตื่นมาอีกทีก็อยู่กลางทะเลแล้ว นับแสนอยู่บนเรือลำโต มองไปเห็นเรืออีกหลายลำกำลังเหมือนทำอะไรบางอย่าง พวกเขาทำอะไรหรอคะ คุณตาคุณยายเองก็มาด้วย พวกท่านมีสีหน้าเศร้าสลด แถมคุณยายยังร้องไห้มาตลอดตั้งแต่เดินทางจนกระทั่งถึงวันนี้ กำลังค้นหาบางอย่างนะลูก นับดาวพาท่านอดีตรัฐมนตรีกับมารดาของไลลามาด้วยกัน เฮลิคอปเตอร์ของเจดตกกลางทะเลในระหว่างที่พวกเขากำลังบินไปที่เกาะ อันเป็นที่ตั้งของโรงแรมแห่งหนึ่งของเจด นับดาวเพิ่งได้รับการแจ้งข่าวจากเลขาของเจดเมื่อวันก่อนนี้เอง ค้นหาอะไรเหรอคะ นับแสนถามด้วยความอยากรู้ นับดาวอุ้มลูกสาวขึ้น แล้วมองไปยังเรือทั้งหลายเหล่านั้น โชคดีที่ไม่มีพายุ ไม่เช่นนั้นการค้นหาก็คงยากลำบาก ทั้งนับดาวและตระกูลของเจดเองก็ร่วมมือกันทุกทาง พวกเราจ้างบริษัทเอกชนด้วยค่าจ้างแพงมหาศาล เพื่อช่วยติดตามหาคนหาย ทั้งเจดและไลลาอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ลำนั้น พวกเขากำลังจะบินไปที่เกาะส่วนตัว แต่โชคไม่ดีเลย เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นไม่สามารถพาผู้โดยสารไปถึงเป้าหมายปลายทางได้ นับดาวและครอบครัวอาศัยอยู่บนเรือประมาณหนึ่งสัปดาห์ เธอยังคงเฝ้าติดตามการค้นหา จนกระทั่งพายุลูกใหม่เข้ามาอีก ความหวังนั้นแทบไม่เหลือแล้ว สุดท้ายจึงตกลงกันได้ว่า ทั้งสองฝ่ายจะยุติการค้นหา นับดาวพาครอบครัวบินกลับเมืองไทย เพื่อจัดการงานทุกอย่างต่อ อย่างไรก็ตาม บิดาและมารดาของไลลาก็ยังไม่หมดหวัง พวกท่านเชื่อว่าลูกสาวยังไม่ตาย หากไม่พบศพ ก็ถือว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ นับดาวรู้สึกผิดอย่างมาก เธอขังตัวเองเอาไว้ในห้อง เพราะหากว่าเธอไม่ไล่ไลลาออกจากบ้านในวันนั้น ไลลาก็คงไม่บินไปทำงานกับเจด แล้วก็คงไม่มาตายแบบนี้ คุณนับคะ พี่เข้าไปนะ ปลายเดือนมาที่บ้านของคนรักตามคำสั่งของท่านนายพล เธอเองก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียดเท่าไหร่นัก รู้แค่ว่าเกิดเรื่องเศร้ากับคุณไลลาและคุณเจด ก็ตั้งแต่นับดาวกลับมา อีกฝ่ายก็ไม่ติดต่อหาเธอเลย มีแค่ส่งข้อความมาบอกว่า ตอนนี้ยุ่งเรื่องธุระ แล้วจะติดต่อปลายเดือนกลับไป ทว่าสิ่งที่ท่านนายพลบอกนั้นกลับตรงกันข้าม หลังจากกลับมาจากการค้นหา นับดาวก็เอาแต่ขังตัวเองเอาไว้ในห้อง แล้วก็ส่งนับแสนไปอยู่กับท่านนายพลและคุณหญิงแทน นี่ก็ผ่านมาจะร่วมสัปดาห์แล้ว อีกคนก็ยังไม่ออกมา พี่เดือนเหรอคะ นับดาวเช็ดน้ำตาให้ตัวเอง ข้างกันนั้นมีรูปของเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทที่ส่งเขาไปตาย นับดาวลุกขึ้นแล้วเดินไปเปิดประตูให้คนรัก ก่อนจะโผล่เข้าไปซบในอ้อมกอดของปลายเดือน นับทำให้ไลลาตาย นับสั่งให้ไลลาไปตาย ความรู้สึกผิดกำลังทำร้ายจิตใจของนับดาว ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ ยังมีเรื่องที่เราทะเลาะกันในวันที่อีกฝ่ายจะเดินทางไปกับเจดด้วย เราสองคนจากกันด้วยไม่ดีเท่าไหร่นัก ร้องให้พอเลยนะคะ ที่จะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆคุณนับ แต่พอถึงช่วงเวลาหนึ่ง คุณนับต้องเข้มแข็งรู้ไหมคะ อย่าลืมว่าคุณนับมีคุณแสน คุณแสนที่เป็นลูกของคุณนับกับคุณไลลา เธอยังเด็ก ยังต้องการแม่ เสียแม่ไปคนหนึ่งแล้ว จะให้เธอเสียคุณนับไปอีกไม่ได้นะคะ ปลายเดือนได้แต่ปลอบอีกฝ่าย อย่างแรกเลยคือให้เขาได้ระบายความเศร้าเสียใจออกมาก่อน พอผ่านไปได้สักพัก ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง ทั้งนี้ระยะเวลาในการดีขึ้นของคนเรานั้นไม่เท่ากันอีก ได้แต่หวังว่าคุณนับจะกลับมาเข้มแข็งในเร็ววัน นับสั่งไลลาไปตาย นับดาวรู้ว่าที่เพื่อนต้องตายไปก็เพราะตัวเอง ร้องไห้ออกมาก่อนนะคะคุณนับ พอตั้งสติได้แล้วเราค่อยคุยกัน ปลายเดือนยังคงกอดนับดาวด้วยความอ่อนโยน รู้ว่าเขาคงจะเสียใจมาก ส่วนเธอเองก็รู้สึกไม่ต่างกับทุกคน คุณไลลานะหรอตายแล้ว มารดาของคุณนับแสน ผู้หญิงที่เพียบพร้อมคนนั้นเสียชีวิตพร้อมกับคุณเจต ช่างเป็นเรื่องน่าขันแบบตลกร้ายเหลือเกิน สรุปแล้วชีวิตของพวกเรามันเป็นยังไงกันแน่ ทำไมมันถึงพลิกไปพลิกมา จนทำให้รู้สึกเจ็บปวดกันได้ขนาดนี้ สองอาทิตย์ต่อมา นับดาวก็ไปรับลูกสาวกลับบ้าน กว่าจะตั้งหลักตัวเองได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร นับดาวยังคงรู้สึกผิดต่อการจากไปของภรรยา หากแต่ก็อย่างที่ปลายเดือนบอก ทุกอย่างต้องดำเนินไป คนตายก็ตายไปแล้ว ยังมีคนอยู่ที่ต้องให้ความสำคัญ นับดาวบอกลูกให้เข้าใจแล้วว่า หลังจากนี้มารดาของนับแสนจะไม่กลับมาอีก พอลูกถามว่าไลลาหายไปไหน นับดาวก็ถึงกับร้องไห้ แล้วก็กอดลูกสาวเอาไว้ แม่ไปที่ที่ไกลแสนไกล รู้ไหม มนุษย์เราทุกคนคือนักเดินทางนะลูก ตอนนี้คุณแม่ของน้องแสนกำลังเดินทางอยู่นะคะ สักวันเราเองก็ต้องออกเดินทางเหมือนกัน ทำไมคุณแม่ไม่พาน้องแสนไปด้วยล่ะคะ ไปไม่ได้หรอก ยังไม่ถึงเวลาของเราค่ะ ตอนนี้น้องแสนอยู่กับคุณแม่นับดาวก่อนนะคะ เหลือแค่เราสองคนแล้วนะ แล้วนะเจดล่ะคะ น้าเจดก็ไปกับคุณแม่ด้วยเหรอ ใช่ค่ะ ทั้งน้าเจดกับคุณแม่กำลังเดินทางกันอยู่ <laughs> น้องแสนคิดถึงคุณแม่ เด็กหญิงโผล่เข้าไปหาคนเป็นมารดา คุณแม่ไลลาเดินทางไปไหน ทำไมไม่ยอมพานับแสนไปด้วยล่ะ แถมวันเดินทางก็ไม่มาลากันสักคำ นับดาวกอดลูกด้วยความเสียใจ คิดไปแล้วก็รู้สึกใจหายอยู่ตลอด เธอเสียเพื่อนสนิทไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ นับแสนเองก็ต้องเสียผู้เป็นมารดาไปเช่นกัน หลังจากวันนั้น นับแสนก็กลายเป็นเด็กที่พูดน้อยลง และไม่ค่อยสุงสิงกับใคร นับดาวกังวลเรื่องนี้เป็นอย่างมาก มีแค่คนเดียวที่ทำให้นับแสนพอยิ้มออกได้บ้าง นั่นก็คือเพื่อนสนิทของเขา นับดาวเลยปรึกษากับผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวว่า จะขอให้ปลายเดือนกับปลายฟ้ามาอยู่ด้วย อันที่จริงแล้ว เธอกับพี่เดือนก็ตกลงกันไว้แล้วว่า จะรอให้เวลามันผ่านไปสักหน่อย เราทั้งสองคนก็ไม่ได้มีอารมณ์รักใคร่กันมากมายนัก เพราะนับดาวยังคงรู้สึกผิดที่บอกให้ไลลาไปตาย ส่วนพี่เดือนก็รู้สึกผิดที่แย่งความรักจากคนตาย ดังนั้นเราจึงห่างๆกัน อาจจะรอให้จิตใจมันช่วยบรรเทาความรู้สึกผิดให้ลดลงก่อน ทว่าเมื่อปลายฟ้าคือความหวังเดียว ดังนั้นการที่ให้อีกฝ่ายย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน ก็คงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด นับแสนจะได้ไม่เหงา และค่อยๆกลับมาเป็นเด็กร่าเริงเหมือนเดิม ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของนับดาวกับปลายเดือน ผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งต่างก็รู้อยู่ก่อนแล้ว และพวกท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร ตำแหน่งหัวหน้าแม่บ้านเลยเหรอคะ ปลายเดือนยอมรับคำขอของนับดาว เธอพาลูกย้ายมาอยู่ที่นี่ ในตำแหน่งที่คุณนับดาวเพิ่งบอกเธอเมื่อสักครู่ สำหรับปลายเดือน ยิ่งอยู่ที่นี่ ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนว่ามันตอกย้ำความผิดของตน ใช่ค่ะ นับดาวมองร่างเล็ก จะว่าคิดถึงไหม ก็คิดถึงมากเลยแหละ เพียงแต่ตอนนี้มันยังไม่เหมาะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเมียตายไม่เท่าไหร่ก็พาเมียใหม่เข้าบ้าน ทั้งที่ความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ขึ้นมาอยู่ด้วยกันบนตึกนะคะ นับไม่อยากให้พี่ลำบาก ปลายเดือนยกมือขึ้นพลางโบกไปมา ไม่ได้หรอกค่ะ คัดค้านหัวชนฝาเลย ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง แม่บ้านที่ไหนจะย้ายขึ้นไปอยู่บนตึกด้วยกันล่ะคะ ให้พี่อยู่ที่เรือนแม่บ้านดีแล้วค่ะ พี่เดือน เสียงของนับดาวเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เธอลากผู้หญิงสองคนมา แล้วก็ทำให้ทั้งคู่เสียใจ ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ เราสองคนมีส่วนที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณแสนนะคะ ปลายเดือนเข้าใจทุกอย่างดี เธอจะทำเต็มที่เพื่อลูกสาวของคุณไลลา ต่อให้พี่ต้องเป็นแม่บ้านไปตลอดชีวิตพี่ก็ยอมค่ะ คุณไลลาเคยช่วยชีวิตพี่เอาไว้ คุณนับเองก็เหมือนกัน สำหรับพี่แล้วไม่มีอะไรลำบากลำบนเลยค่ะ ปลายเดือนยิ้มอย่างคนเข้าใจในสถานการณ์ที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ เธอยิ้มอย่างคนที่เข้าใจในชีวิต ขอบคุณมากนะคะ นับดาวซึ้งในน้ำใจของคนรัก ปลายเดือนพร้อมจะปรับตัวเข้าหาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ เรามาช่วยกันนะคะคุณนับ เราต้องทำให้คุณแสนกลับมายิ้มให้ได้ นั่นคือภารกิจของคู่รัก ตอนนี้จิตใจของนับแสนถือว่าสำคัญอย่างถึงที่สุด พวกเธอตัดเรื่องของตนเองทิ้งไป แล้วหันมาให้ความสนใจกับนับแสน เด็กน้อยที่ขาดแม่ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ทิ้งความสุขส่วนตัวเอาไว้ แล้วเป็นผู้ใหญ่ให้มากกว่าเดิม และเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างลงตัว ก็ค่อยว่ากันอีกครั้ง สิบสอง ปีต่อมา นับดาวเปิดประตูออกมาจากห้องนอนของตัวเองในช่วงตีสอง ขายาวก้าวลงไปตามเส้นทางของบ้าน คืนนี้นับดาวจะลงไปหาคนรักที่เรือนของแม่บ้าน ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราทั้งสองจะอยู่ในสถานะเจ้านายกับลูกจ้าง มาถึง สิบสอง ปีแล้ว หลังจากพี่เดือนกับลูกสาวย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อช่วยดูแลนับแสน สามเดือนหลังจากนั้น นับแสนก็กลับมาร่าเริงเหมือนเดิม ปลายฟ้าคือคนที่ทำให้นับแสนกลับมายิ้มได้ เด็กทั้งสองอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แถมก็ยังเป็นเพื่อนเล่นสนิทกันอีก นอนห้องเดียวกัน ไปเรียนด้วยกัน เป็นเพื่อนสนิทกัน ส่วนปลายเดือนกับนับดาวนั้น เริ่มกลับมาสานสัมพันธ์กันเมื่อเข้าปีที่สาม หลังจากที่พี่เดือนย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ อันที่จริงแล้วนับดาวอยากขอพี่เดือนแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกัน หากแต่มันติดที่พี่เดือน เพราะอีกฝ่ายบอกว่าไม่เห็นด้วย ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี นับแสนกับปลายฟ้ากำลังมีความสุข หากว่าเราแต่งงานกัน ไม่รู้ว่าเด็กทั้งสองจะเป็นเช่นไร อีกอย่าง นับแสนก็ยังคิดถึงแม่ผู้จากไปอยู่มาก ดูได้จากรูปของไลลาที่อยู่ในห้องนอนของนับแสน ซึ่งมีเป็นสิบสิบรูปด้วยกัน ขอให้คุณแสนครบสิบแปดปีก่อนได้ไหมคะ ตอนนั้นคุณแสนคงจะเป็นผู้ใหญ่มากแล้ว พี่เดือนเสนอแบบนั้น ก็ไม่อยากเผด็จการบ้าอำนาจเหมือนแต่ก่อน อีกฝ่ายอุตส่าห์ลดตัวมาทำงานให้ ดูแลบ้าน ดูแลนับดาวกับลูก ดังนั้นเมื่อพี่เดือนสะดวกใจจะเปิดเผยต่อนับแสนตอนอายุสิบแปด นับดาวก็ไม่ขัด นี่ก็เหลือเวลาอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น พี่เดือน นับเองค่ะ ทุกวันนับดาวต้องทำตัวเหมือนโจรย่องเบา ส่วนมากแล้วเป็นนับดาวที่มาหาพี่เดือนที่ห้อง เรือนหลังนี้มีแค่พี่เดือนกับหนูฟ้าเท่านั้นที่อาศัยอยู่ นับดาวตั้งใจสร้างให้ไกลหูไกลตาคนอื่น มีรั้วรอบขอบชิด แถมมีเครื่องอำนวยความสะดวกแบบครบครัน มาทำไมคะ ปลายเดือนกระซิบถามอยากหยิกหลังเขาให้เขียวเธอรีบปิดประตูลงแล้วหันหน้ามาสบตาคนตัวโต คุณนับมาทำไมคะ แล้วทำไมพี่ต้องกระซิบด้วยล่ะ นับดาวหัวเราะตอนสร้างบ้านพักหลังนี้ให้นับดาวให้คนออกแบบเรื่องเก็บเสียงไว้เป็นส่วนตัวต่อให้ร้องเหมือนหมีควายถูกเชือดก็ไม่มีใครได้ยินหรอก โอ๊ะโอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะเมียหยิกสามีทำไมอ่ะ ไม่ต้องเลยนะคะเมื่อวานพี่ก็ขึ้นไปหาคุณนับแล้วยังไงล่ะ นับวันนับดาวยิ่งจะไปกันใหญ่แล้วพวกเธอตกลงกันไว้ว่าถ้าเป็นที่บ้านจะไปมาหาสู่กันไม่เกินอาทิตย์ละสองครั้งเพราะกลัวว่าคุณแสนจะรู้เรื่องของพวกเราส่วนปลายฟ้าน่ะปลายเดือนทำความเข้าใจกับลูกตั้งแต่ที่ลูกสาวขึ้นมหนึ่งแล้ว ก็นับคิดถึงความจริงแล้วเราควรแต่งงานกันนานแล้วนะคะนับไม่น่ารับปากพี่เดือนเลยให้ตายเถอะ อดทนมาตั้งนานรออีกสักปีจะเป็นอะไรไปคะ ปลายเดือนมองคนแก่ขี้หื่นเราทั้งสองคนล่วงเข้าเลขสี่แล้วไม่น่าเชื่อว่าเวลาจะผ่านไปเร็วมาก ก็นับแก่แล้วนี่คะนับอยากแต่งงาน ถ้าคุณนับแก่พี่ไม่แก่กว่าหรอคะอีกไม่เท่าไหร่ก็เลขห้าแล้วเนี่ย นั่นไงคะเราควรแต่งงานกันนะคะพี่เดือนขา ปล่อยไม่ต้องมาอ้อนเลยค่ะนับวันคุณนับยิ่งจะได้ใจใหญ่อาทิตย์นี้เราเจอกันสี่คืนแถมยังสั่งให้พี่ไปหาที่โรงแรมอีกสามครั้งนี่จะเอาจนพี่ตายคาเตียงเลยหรือไงคะ คิดมาแล้วก็ปวดหัวเห็นเธอเป็นตุ๊กตาเซ็กทอยหรือยังไงกันนะพรุ่งนี้ตอนตีสี่มีนัดเต้นแอโรบิกที่สวนกลางของหมู่บ้านซะด้วยเธอรับหน้าที่เป็นผู้นำเต้นอาทิตย์ละ สามถึงสี่ วันอดีตนางนกต่ออย่างปลายเดือนตอนนี้หันมาเอาดีด้านนี้บางวันปลายฟ้าก็ไปกับแม่ด้วย ทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะแค่คิดถึงก็ไม่ได้หรือยังไง ได้ค่ะแต่ถ้าคุณนับลงมาหาถี่แบบนี้พี่กลัวว่าคุณแสนจะรู้เอานะคะ ปลายเดือนยังคงเป็นกังวลทุกวันนี้ภาวนาอย่าให้เวลามันเดินเร็วมากนักเธอละกลัวใจคุณแสนคุณหนูน่ะเรียบร้อยอ่อนหวานใสซื่อเหมือนผ้าพับเอาไว้สะอาดสวยงามบริสุทธิ์กลัวว่าหากวันนั้นมาถึงและคุณหนูรู้เรื่องขึ้นมา คุณหนูนับแสนจะรับไม่ได้นะสิ ปลายเดือนจะทำใจได้อย่างไรก็คุณหนูนับแสนน่ารักกับตัวเองมากป้าเดือนคะป้าเดือนขาแสนอย่างนั้นแสนอย่างนี้ออดอ้อนก็ที่หนึ่งน่ารักก็ปานนั้นหน้าตาก็คมคายงดงามกว่าใครไม่อยากให้คุณแสนเกลียดเธอเลยแค่คิดว่าคุณแสนรู้เรื่องที่เธอแอบเป็นเมียลับของคุณนับแล้วไม่พอใจแล้วก็จากป้าเดือนคะป้าเดือนขาคงได้กลายเป็นอีแก่หัวงอกเดือน ว่าไปแล้วก็เดินไปที่กระจกแล้วมองหาผมงอก คอยล้วงอกไปที ปลายเดือนยังไม่มีผมงอกสักเส้น รู้ก็ช่างสิคะ แสนโตแล้ว อีกอย่างเราก็ทำเพื่อเขามามากแล้วนะคะ สิบกว่าปีแล้ว แสนโตพอที่จะเข้าใจอะไรได้แล้ว นับเชื่อว่าลูกจะเข้าใจ อีกอย่าง พี่เดือนก็ดูแลนับกับลูกมาตลอด แสนควรจะดีใจด้วยซ้ำ ที่ได้พี่เดือนเป็นแม่ แล้วแต่ก่อนพี่เดือนก็ช่วยเลี้ยงแสนมาเหมือนกัน พี่ละอ่อนใจกับคุณนับจริงๆเลยค่ะ เถียงไปเถียงมา ปลายเดือนก็ไม่เคยชนะนับดาวหรอก งั้น มะรืนเราไปเที่ยวกันนะคะ นับจองโรงแรมเอาไว้แล้ว ไม่เอาหรอกค่ะคุณนับ พาพี่ไปเที่ยวทีไร พอกลับมาพี่ต้องกลัวใจว่าคุณแสนจะจับได้ทุกทีเลย มีอย่างที่ไหนกัน คุณนับบอกเหตุผลที่พาเธอไปเที่ยวว่า ต้องการให้มีคนดูแลเหมือนเลขาส่วนตัว พี่เดือนคะ ไม่สิ เมียขา นะ ไปกันเถอะ นับทำงานติดกันมาหกเดือนแล้วนะ อยากไปเที่ยวด้วยกัน ควงแขนอะไรแบบนั้นบ้าง อยู่ที่นี่อึดอัด ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย นับดาวเหมือนคนอกจะแตกตายแล้ว เพราะอยากจะเปิดตัวเรื่องความรัก ไม่ค่ะ ปลายเดือนปฏิเสธเสียงแข็งไม่ยอมท่าเดียว เรื่องอะไรต้องไปกับเขาล่ะ จะไปหรือไม่ไปคะ นับดาวเอาจริงแล้ว เธอย่างสามขุมเข้าไปหาคนตัวเล็ก ไม่ไปค่ะ กลับไปได้แล้ว พรุ่งนี้พี่จะไปเต้นแอโรบิกตอนตีสี่ หึ ที่อยู่กับผัวนี่ห่วงตัว ที่ใส่ชุดแอโรบิกไปโชว์คนอื่น ชอบมากเหรอเนาะ เอาก็คนมันสวย ให้พี่อวดบ้างไรบ้างสิคะ ที่ตัวเองยังไปลงนิตยสารให้พวกหญิงรักหญิงอยากได้เป็นผัวเลย ว่าแต่เขาไม่ดูตัวเองเลย ก็เขามาขอสัมภาษณ์นับเอง พี่ก็เหมือนกันค่ะ เขามาขอให้เต้นนำเอง เออ คือ ก็ปลายเดือนมันขวัญใจหมู่บ้าน ส่วนคุณนับขวัญใจสาวๆทั่วประเทศ โอ้ย เทียบกันติดที่ไหนล่ะ เอ๊ะ นี่พี่เดือนเถียงผัวเหรอคะ ก็เออสิคะ หมดเวลาทำงานแล้ว พี่ไม่ใช่นางทาสของคุณนับนะคะ กลับไปเลยคนจะนอน ชิวๆ ไม่กลับค่ะ ผู้หญิงหน้าด้าน เปล่านะ นับก็แค่ร่าน อี คนอะไรก็ไม่รู้ คนที่พี่เดือนเอามาทำผัวไงคะ ฮะ ใครกันแน่อยากได้พี่เป็นเมีย นับไง อยากได้พี่เดือนจะแย่แล้วเนี่ย โอ๊ย ผู้หญิงบ้าเอ้ย ก็ถ้านับมีจู นับก็คงเป็นผู้ชายบ้าใช่ไหมล่ะคะ คุณนับขี้เกียจเถียงด้วยแล้วนะคะเนี่ยเถียงคำไม่ตกฟากเลย ถ้าขี้เกียจเถียงพี่เดือนก็แก้ผ้าสิคะ ฮะ เกี่ยวกันเหรอคะ ป้าเดือนขาน้องแสนเองนะคะขอเข้าไปในห้องหน่อยค่ะ ขณะที่คนแก่สองคนกำลังเถียงกันอยู่อย่างเอาเป็นเอาตายเสียงของนับแสนก็ดังขึ้นหน้าประตูห้องคนที่จะเป็นจะตายก็คือปลายเดือนเธอรีบจูงมือร่างสูงของนับดาวเปิดหน้าต่างก่อนจะดันก้นนับดาวให้พ้นออกจากห้องนอนของตัวเองไป หันมาอีกทีนับดาวก็ตีลังกาสามตลบหมุนกลิ้งไปตามผืนหญ้าแล้วเธอปิดหน้าต่างแล้วรีบเปิดประตูให้คุณหนูทันที เป็นอะไรหรือเปล่าคะ แสนฝันร้ายค่ะก็เลยลงมาหาฟ้าเราก็ชวนฟ้ามาขอนอนกับป้าเดือน ตายจริงเข้ามาก่อนนะคะ ช่วงสามปีแรกที่มาอยู่ที่นี่ปลายเดือนกับเด็กๆก็นอนด้วยกันตลอดพอทั้งคู่โตขึ้นก็แยกห้องนอนถึงแม้จะโตแล้วแต่สองสาวก็ยังมาขอนอนด้วยในบางคืน แล้วฝันว่าอะไรล่ะคะคุณหนู แสนฝันว่าคุณแม่มีผู้หญิงคนใหม่พาเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วเมียใหม่คุณแม่ก็ใจร้ายกับแสนมากเลยค่ะในฝันน่ากลัวมากเลยนะคะป้าเดือน แค่ได้ยินที่นับแสนเล่าปลายเดือนก็กลืนน้ำลายลงคอแล้วแบบนี้เรื่องของตนกับคุณนับจะเป็นยังไงต่อไปนะ